โดยเพิ่นก็บ่มีโอกาสได้ไปซื้อเครื่องตลาดเนาะ
แม่น มื้อนี้ก็เลยออกไปซื้อเครื่องว่าซั้นซะ
เพิ่นก็กิน อืม
ได้หยังแหน่เด้มากินมื้อนี้
ได้เครื่องสำอางแล้วก็
อืม
แบบว่าออกไปซื้อเครื่องสำอางซื่อซื่อแม่น
ส่วนว่าให้ซื้อเครื่องใช้เครื่องซอย
อืม
ซื้อน้ำกิน
เพิ่นเนาะ
เว้าง่ายง่ายโดนโดนเราสิออกเทื่อหนึ่งเนาะ
อืม
แม่น
อีกอย่างเราก็ไกลเติบหั้นนะ
โดย
เราก็เลย อ่า ออกไปหาซื้อเครื่องใช้เครื่องสอย บ่ติไผเดะเนาะ ช่วงนี้มันแฮ่งแดด
โดยเพราะว่าเพิ่นก็เป็นสาวๆแหน่เนาะเพราะว่าซื้อ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ มาพบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่ากับพี่แหละ ได้มาหาทางสาวโสดเพิ่นเนาะก็ซึ่งอ่าทางสาวอ่าเอมมี่เนาะทางเราก็บ่ได้มาหาทางน้องเพิ่นอ่าหลายมื้อเนาะทางเราก็ได้มาหาเพิ่นทางมื้อนี้อ่ะแนวใดเราก็สิได้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเนาะว่าน้องเพิ่นอยู่เรือนอยู่ซานบ่ <laughs> ไป
โอ้ยสบายดีน้องเอมี่เนาะ
อ่ะสบายดี เนาะทางเราก็ได้มาหาเยี่ยมยามทางเพิ่นอีกเนาะสวัสดีเนาะ
เด่นน้ำอีกเนาะ โดย
ไปทางใดเด้มื้อนี้
มื้อนี้ออกไปตลาดหาก็มา
เพิ่นไปตลาดเนาะมื้อนี้เนาะไปเฮ็ดหยังล่ะ
อืม ไปหาเที่ยวบ่
ไปซื้อของกิน
อืมมากินแหน่เด้ของเพิ่นก็อยู่แต่เทื่อเรามาก็เพิ่นอยู่แต่นา
โดย
โดยเพิ่นก็บ่มีโอกาสได้ไปซื้อเครื่องตลาดเนาะ
แม่นมื้อนี้ก็เลยออกไปซื้อเครื่องว่าซั้นซะ
เพิ่นก็กิน อืม
ได้หยังแหน่เด้มากินมื้อนี้
ได้เครื่องสำอางแล้วก็
อืม
แบบว่าออกไปซื้อเครื่องสำอางซื่อซื่อแม่น
ส่วนว่าให้ซื้อเครื่องใช้เครื่องซอย
อืม
ซื้อน้ำกิน
เพิ่นเนาะ
เว้าง่ายง่ายโดนโดนเราสิออกเทื่อหนึ่งเนาะ
อืม
แม่น
อีกอย่างเราก็ไกลเติบหั้นนะ
โดย
เราก็เลย อ่า ออกไปหาซื้อเครื่องใช้เครื่องสอย บ่ติไผเดะเนาะ ช่วงนี้มันแฮ่งแดด
โดยเพราะว่าเพิ่นก็เป็นสาวๆแหน่เนาะเพราะว่าซื้อครีมกันแดดกันหยังแหน่เวลาไปติ๊กจักจั่นหยังมัน
แม่น
กันแดดไว้หน่อยหนึ่งเนาะ
ซุเพิ่นน่ะแฮ่ง อั่น มักไปติดจักจั่นซ้ำเนาะ
แม่นอยู่เนาะ
บ่จักไปหาหน่อไม้ติดจักจั่นแหน่ อ้าว มื้อนี้หมากงิ้วเราเบิดแล้วบ่จั่งว่าบ่ บ่แกะมื้อนี้
ยังบ่ได้ต้อยลงมา
เอ
โดย
อกับอีกอย่าง
ยังบ่มีคนต่อยเนาะ
อากาศร้อนแหน่
แม่น
โดย
ว่าซั้นซะเนาะ
อืม
กินข้าวกับหยังตอนเที่ยงซะมื้อนี้
กิน อั่น คั่วจักจั่น
ไผไปติดมานี่น่ะ
อืม
พี่นางไป
อืมพี่นางเป็นคนไปเนาะ
เพิ่นได้หลายเติบบ่มื้อนี้
โดย ก็พอกินอยู่
แล้วหลังจากเปิดใจไปนี่มีหนุ่มหนุ่มเข้ามาหลายอยู่บ่เนาะ
โดย ก็มีเข้ามาหลายอยู่
แต่เราก็ยังบ่มีคนที่ถูกใจบ่
ก็มีอยู่ แต่ว่าเราก็ยังบ่ได้ตกลง
ยัง
ก็คุยกันไปก่อนเนาะ
โดยคุยกันไปก่อน
แม่นก็มีแต่ว่าเล็งเล็งไว้ซื่อเนาะว่าคนนี้ก็โอเค
โดย
แบบว่าการเว้าการจาของเพิ่นเนาะ
โดย
มีบ่บางคนเพิ่นเข้ามาแบบว่าเว้าใส่เราแบบแนวบ่ดีน่ะมีบ่
มี
ก็มีหลายรูปแบบเนาะล่ะ
อืม
แม่นบางคนก็แบบว่า
แม่น
แบบเว้าง่ายง่ายแบบเราบ่มักเพิ่นแบบ เพิ่นก็สิมาเว้าใส่
เพิ่นร้ายบ่ว่าเพิ่น
เออ
แม่น
ร้ายแล้วก็เพิ่นเว้าใส่เสียดสีแบบนี้บ่
แม่น เว้าใส่บางทีก็ว่า
แม่น
เออ ไปหาแบบไปหาคอมเมนต์แบบทุกช่องที่ว่าเขาเจ้ามาถ่ายเอาน้องน่ะ คอมเมนต์ว่า
โดย
อั่น เป็นคนขี้ตั๋วจั่งซั้นจั่งซี้แบบ
อืม
เออ แบบหลายอย่างแหละเพิ่นคอมเมนต์น่ะ
โดย
ทั้งที่ว่าเรากับเพิ่นน่ะบ่ได้เป็นอิหยังกันใด
โดยแท้ๆแค่คนดมคุยรู้จักทำความรู้จักกันซื่อๆนะเนาะล่ะ
แม่น แม่น โดย
โดย
อืม นั่นก็มีเนาะเฮ้ยคนก็เนาะ
แม่น ข้อยยังว่าข้อยไปหลอกหยังเลาบัดนี้เลาคือว่าแบบไปหาเม้นแบบนี้น่ะ
โดย
อ๋อ
ทั้งที่บ่ได้เป็นหยังกันใด
โดย ก็บ่ติทางเพิ่นแหล้วเนาะเฮ้ย ไปหาเว้าใส่ลาวเฮ้ยแนวนั้นแนวนี้ก็
โดย
แต่ทางจริงก็บางเทื่อทางน้องเพิ่นบางคนก็ FC เนาะ สาวาสเนาะ
โดย โดย
อั่น แชตหาน้องก็มีแต่บ่ว่างว่าซั้นเนาะ
โดย
น้อยเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้ โย คือทางน้องเพิ่นก็บ่จักแกะหมากงิ้วบ่จัก
ก็
อั่น อันน่า หาติจั่นก็หาอยู่ในครอบครัวเนาะ
โดย
พวกเราอีกอย่างทางน้องเพิ่นก็
โดย
เราก็เป็นคนบ้านบ้านเนาะ
โดย
เราก็ต้องหาอยู่หากิน
โดย
แม่นเราสิว่า
ก็ต้องเข้าใจน้องเพิ่นหม้องนี้นำเนาะ
แม่น บ่แม่นสิว่าเราอยู่แต่ท่า อั่น ลมโทรศัพท์
โดย
ท่าแต่ อ่า แชต ท่าแต่ตอบ ท่าแต่คุย
โดย
บ่แม่นเนาะ
โดย ต้องเข้าใจ
เราก็ต้องทำมาหากินแม่นบ่แหละ
แม่นอยู่เนาะ
โดย
เออ ก็ต้องเข้าใจน้องเพิ่น
บาง บางทีบ่เข้าใจก็ว่าลางเทื่อก็จิจักจั่นลางเทื่อก็อั่นนึ่งข้าวว่าซั้นเนาะ
อืมอ้าว
แม่น
ก็ว่ามาแบบซั้นก็มี FC สาวาสก็มีคือกันเนาะ
โดย
แต่ว่าก็น้องเพิ่นก็ว่างอีหลอเนาะ เพราะบ่แม่นน้องเพิ่นก็แบบไปหาอยู่หากินอีหลอเนาะ
แม่น
ขอโทษขออภัยที่สาวาสเว้าผิดกินนี่เนาะ
แม่น แม่น
ก็น้องเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆบางทีก็ไปหั้นไปนี่ไปตลาดตะลีแบบนี้ก็ขับรถขับลางเนาะล่ะ
แม่น
โดย
ก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกแบบนี้ก็ต้องเข้าใจหม้องนี้ถ้าไผสิมาเข้ามาลมหั้นน่ะเนาะ
แม่น ต้องรับได้ในแบบนี้ คนเราบ่แม่นสิว่า
โดย
เออ นั่งนอนอย่างเดียว ท่าแต่ อั่น แชต ท่าแต่ลมโทรศัพท์มันก็บ่แม่น
แม่นอยู่
น้องเพิ่นก็เฮ็ดใน เพราะว่าในเรือนเพิ่นนี่น่ะ ป๊า เครื่องปลูกของฝังก็หลายเนาะ
แม่นอยู่
เออ บ่จักสิ อั่น ไปหาติจั่นแหน่ หานั้นหานี้
ตามความจริงที่เรามาเห็นน้องเอมมี่นี่คือบ่ได้เล่นโทรศัพท์ตักจ๊อกแจ๊กๆเนาะบ่เห็นน้องเอมมี่ลมเลยนะเอื้อยสังเกตเบิ่งเดะเพราะว่า
แม่น
โดย
ปกติสิแชตหั้นแชตนี่ก็บ่เห็นน้องเล่นโทรศัพท์หั้นนะ
แม่น มันก็แล่นนั้น <laughs> แล่นนี้อยู่เนาะ
แม่นอยู่เนาะ
เออ คันถึงยามนาเพิ่นแฮ่งสิเก่งกว่านี้เนาะ
แม่นอยู่
บ่จักสิ งัวเจ้าก็มีแล้วหวะ
โดย
หั้นเดะ จั่งหาผูกงัวเลี้ยงงัวอีกแหล้ว มีหลายแบบแหล้วเพิ่นน่ะ
คำว่างก็ต่อยงิ้วลงมาแกะไว้เนาะล่ะ
แม่น
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ห่าวอ่าน้องอมน่ารักจั่งซั้นจั่งซี้เนาะอยากได้เบอร์อยากได้เฟซว่าน้องอมบ่อยู่เด้อมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น
ก็เลยบ่ได้เห็นน้องอมมื้อนี้นะเพิ่นเมือในบ้านเมียเวียกเมือเล่นนำหมู่บ่คือจั่งใดก็ยังบ่รู้ตอนนี้
ก็คืออั่น
ธุระส่วนตัวเพิ่นหั้นแหละ
แม่น แบบว่าก็คือทาง ให้เข้าใจทางน้องเพิ่นไว้เนาะ เพราะว่าอีก
โดย
เราก็ไปเวียกไปงานแหน่ เราก็ต้องมีธุระคือกันเนาะ
โดย
คือในมื้อนี้เรามาก็บังเอิญน้องเพิ่นอยู่แบบซี้เราก็จั่งได้ถ่าย
แม่นอยู่
บางเทื่อเรามาบางมื้อบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้อยู่ เพิ่นเทื่อก็ไปถึกไปหาหน่อไม้บ่ ส่วนหลายเพิ่นไปติงจั่นช่วงนี้หั้นเนาะ
แม่นอยู่ โดย
เพราะว่าเพิ่นไปหาติงจั่นมาขายในครอบครัวจุเพิ่นหั้น ตื่นเช้ามาไปโลดว่าเนาะ
โดย
กลางคืนก็ยังบ่หากันก้านแมงขนูนแม่นบ่
เวลาดึกดื่นก็อยากนำอยากนอนแหละเนาะล่ะ
กลางคืนน่ะบ่ได้ไปก้าน เพราะว่าเมือนอนบ้าน
อืม ก็มีแต่เอื้อยกับอ้ายไป
บางทีก็
โด ย
หั้นเดะ
ดึกดื่นก็อยากนอนพักผ่อนแบบนี้เนาะล่ะบางเทื่อก็บ่
แม่น
แม่น
มีเวลาลมเนาะ
อีกอย่างเลาก็ย่างไปก็เมื่อยแล้ว
โดย
ย่างเมือฮอดเรือนนี่เนาะ บ่แม่นง่าย
โดย
คันขี่รถยังไคเนาะ
โดย
โดย
รถก็มีคันเดียว โย่ ญาดกันขี่เลย บ่ติไผแหล้วเนาะ
ก็มีหลายคนอยู่บ่ล่ะที่เว้าแบบนั้นน่ะล่ะ ที่เว้าแบบว่าจั่งซั้นซี้ โทรไปแล้วบ่ว่างว่าหยังหั้นนะ
ก็บางคนก็มีอยู่
อืม
โดย
แม่นเดะ บางคนเพิ่นบ่เข้าใจเลยมีแต่ว่าเออ
แต่ว่าแม่น
เรานี่ มีแต่ทางน้องเพิ่นนี่ เออ บ่อยากลมกับข้อยแล้ว บ่อยากเว้ากับข้อยแล้ว บางเทื่อเนาะ การที่ทางน้องเพิ่นเปิดใจนี่ก็มีหลายหลายหนุ่มเนาะที่ว่าเข้ามาเนาะ
แม่น
เข้ามาเนาะ
เราก็บ่รู้ว่าสิตอบผู้ใด
แม่น
แชตกับผู้ใดหั้นนะ
ก็บ่ได้แม่นว่าน้องเพิ่นเลือก
โดย
อืมแม่น
เอาเนาะ แต่ว่าก็ต้องเลือกแบบว่าถูกเข้าคอหรือว่า ส อั่น นิสัยใจคอหั้นแหละตรงกันเนาะ ก็ลมกันได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เผลอเผลอแบบว่าสิตอบผู้นี้ ผัด เออ ไปนึ่งข้าวแล้ว ผัดลืมซะบัดนี้เนาะ
โดยแม่น
โดย
มาบางเทื่อสิแชตกับผู้นี้ ผู้นี้แชตมาผัดสิเฮ็ดนำแบบ แล้วไปหาติงจั่นซะ บัดไปเวียกทางอื่นเนาะ บ่จักซักเครื่องซักของ เวียกเรือนในเรือนชานหั้นแหละ
โดย
คือเว้าง่ายง่ายซะเนาะ
โดย
โดย
อีกอย่างทางน้องเพิ่นก็เป็นเอื้อยกกหมู่เดะ ก็โอ้
บางที FC ก็ว่าน้องเอมี่ก็ให้ยูทูบเบอร์แต่ไปสัมภาษณ์ แม่นอยู่สัมภาษณ์ก็เราก็บ่ได้สัมภาษณ์หลวงหลายพอส่ำใดเนาะ สิบปลายนาที
แม่น
โดย
แบบนี้ก็เราก็
อืม
ไปยาไปเฮ็ดอย่างอื่นไปเนาะบ่ได้แม่นว่าสินั่ง
แม่น
แม่น
สัมภาษณ์เบิดมื้อเดะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น คนเราก็มีธุระของการไปคือกัน
ก็ขอเวลาน้องเพิ่นแค่สิบปลายนาทีเท่านั้นหนึ่งเนาะ
แม่น
โดย
ก็ถ้าว่าหนุ่มใดสิเข้ามาหาทางน้องเพิ่นก็รับใน
สิ่งที่บ้านนอกบ้านนาเราเนาะ
อ่าสิ่งที่น้องเพิ่นเป็นแม่น
แม่น
เพราะว่าทุกคนอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็คือกันล่ะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องทำมาหากินแม่นล่ะวะ
แม่น อีกอย่างคันฮอดเดือนสี่เดือนห้าก็ยัง
โดย
โอ้ สิตกกล้าหว่านกล้าเนาะ แฮ่งบ่มีเวลาแหล้ว
ดำไร่ดำนายังบ่มีแหล้วเนาะ
แม่นสินั่งเฝ้าแต่กล้า
แม่นเนาะ เออ สิได้ว่า
โดย
อ้าว ข้อยแชตไปหาคือมาอยู่แต่ตะกร้า
ไล่งัวไล่ควายอีกเนาะ
โดย
แท้ว่าซั้น โยเนาะ ย้านงัวกินกล้าเลาเฮ้ย
เพราะว่าอีกอย่างเราก็เป็นแบบ
เนาะ
เป็นผู้หญิงเนาะ แบบชีวิตบ้านเราก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเรือนชานนั่นแหละ
แม่น
เราก็
แม่นบางเทื่อก็เว้าง่ายง่ายก็เป็นแม่ศรีเรือนว่าซั้นซะเนาะ
บ่แม่นว่า โดย
กวาดเรือนกวาดชานนั่นนี่ซะเนาะ
เราก็ มีอยู่เวลา
แม่น
บ่
แม่น
คือการเปิดใจก็
ได้เนาะ
เออ เราก็เบิ่งก่อน เออ ว่าบางทีเราก็เบิ่ง โอ้ เพิ่นคนนี้รับในสิ่งที่เราเป็นนี่ได้บ่ แบบซี้เนาะ เรายากเวียกยากงานที่บางคนเพิ่นก็เข้าใจเด้อ
โดย
เออ ทางน้องเพิ่นนี่ยาก
โดย
ว่าเพิ่นคุยก็คุยแบบนี้อะเนาะ
โดย
โดย
อืม นี่ก็มีหลายคนอยู่ดอกทางน้องเพิ่นก็ หากก็คือสิหลายหลายคนเนาะแชตมาในซุมื้อนี้หั้นเนาะ
โดย แม่น ก็มีอยู่
แม่น
เพราะว่ามันก็หลายคนแชตเด้งเด้งขึ้นมาเรื่อยเรื่อยเดะ บางทีเราก็บ่ค่อยได้เข้าอ่าน
แม่นแม่น แม่น
อ่า แล้วก็ตอบไปแหน่นิ่งน้อยก็
โดยแม่น
นั่นไปเฮ็ดเวียกแหน่เนาะ
แม่น
โดย
บ่จัก โอ้ ช่วงนี้แฮ่งแบบตื่นเช้ามาแบบอยากไปติ้งจั่นแหน่ แบบต่อยหมู่ อ่า หมากงิ้วแหน่ เนาะ เออ บ่จักหลาย อั่น แนวเฮ็ดแหน่ ทางน้องเพิ่นก็
น้องเพิ่นก็พยายาม อั่น ตอบอยู่เนาะ บ่
แม่น
โดย
แม่นว่าน้องเพิ่นก็บ่ได้ขี้องขี้คุยเนาะ
มีบ่จ๊ะแบบว่ามีบ่คนแชตมาว่า เออ อั่น อันน่า ข้อยอายุส่ำนี้เจ้ารับได้บ่ แบบซี้หั้นนะ ก็มีบ่
ก็มี มี โดย
เพราะว่าหลายคนเนาะ
โดย
ส่วนหลายอายุส่ำใดล่ะ ลงมา
แบบแชต
คุยมาหยังกับเจ้า แชตกับเจ้า
มีแต่หลักห้าสิบ
อื
โดย
ม
หลักห้าลงมาเพราะว่าน้องก็ อั่น บอกแล้วเดะว่าเอาหลักห้าลงมาเนาะ
แม่น
โดย
บางเทื่อ บางเทื่ออายุหกสิบขึ้นไปนี่ ส่วนหลายเพิ่นสิเข้ามาให้กำลังใจ
แม่นอยู่เนาะ
โดยแม่น
แม่น
บางทีเพิ่นก็รู้อยู่เนาะ
แม่น ก็คือเว้าหั้นแหละ คือว่า อันน่ะ การเปิดใจนี่ก็มีหลายผู้หลายคนเนาะ
โดย
มีทั้งคนดีและคนบ่ดีที่เข้ามาว่าซั้นซะ
โดย
เราก็บ่รู้
เนาะ
โดยแม่น
บางทีก็คัดกรองคักแน่ว่าเขามีครอบครัวหรือยังเนาะ ฝ่ายชายแบบผู้
อืม
โดย
บ่าวจั่งซั้นซี้อะเนาะ
แม่น
ต้องเบิ่งดีดี
แม่น ก่อนสิยอมมาเป็นคู่ครอง
บางทีเพิ่นก็แชตมาหยอกมาเล่น เนาะ พอดีเสียเวลาหั้นนะน้อง
โดยแม่น
อ้าว ก็คือได้ยินข่าวคราวว่าคือทางหนุ่มไทยสิมาหาเจ้าบ่ หรือว่าแนวใด
ก็อันนี้ยังบ่รู้คือกัน เพราะว่าน้องก็ยังบ่ได้คุยกับเพิ่นเดะ
โดย
อืม คือเห็นว่าย้านว่าเข้า
ก็มีแต่
โดย
มาทาง
มีแต่ช่อง YouTube เพิ่นได้คุยกันบ่เนาะ จั่งใด แต่น้องเอมมี่
แม่น
อืม
ยังบ่ได้รู้เรื่องรู้หยังปานใดดอกเนาะ
โดยแม่น
อืมแม่นแม่น เว้าง่ายง่ายก็คือเพิ่นคุยกับช่อง
บางทีเพิ่น
YouTube ว่าอันน่ะ
บางทีเพิ่นก็มาตามช่องคือช่อง YouTube พวกเรานี่เนาะ
อือ มักคนนี้บ่แบบ
โดย
โดย
ซี้นะ ข้อยสิมาหาเจ้าแบบซี้บ่เนาะ
บางทีเพิ่น บางทีเพิ่นก็บ่แบบมักก็เพิ่นอยากมาเบิ่งตัวหรือว่าถ้าเป็นไปบ่ได้ก็พี่
โดย
เป็นพี่เป็นน้องเนาะ แบบเพิ่
โดย
อืม
นมาเล่นอยู่แล้วหั้นนะ
แม่น
โดย โอ้ ก็เข้าใจแล้วเนาะ ก็คือรอว่าซั้นซะเนาะ หรือว่า ให้มาเบิ่งกันก่อน คันสิเอามาเป็นลูกเป็นผัวก็ต้องเบิ่งกันก่อนอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดยแม่น
บ่แม่นว่าทันได้ทันเอาปึ๊บปั๊บนี่ บ่เฮ็ดแนวนั้นเนาะ
บ่ได้เนาะ เพราะว่าต้องใช้เวลาก่อนจักอย่างน้อยก็
แม่น
โดย
ปีหนึ่งก็ยังดีเนาะน้องเนาะ
แม่น
โดย เพราะว่า
แล้วก็
บางทีเรา อือ แม่นว่ามักแล้วเอาปึ๊บปั๊บ บางเทื่อเอาไป เทื่อนิสัยเขาแบบ เป็นแนวนั้นแนวนี้เดะเนาะ บางทีเราเอาไปเราก็
แม่น
ก็สิลำบากใจเนาะล่ะ
สิแก้ไขบ่ได้เดะบัดนี้ เพราะว่า
แม่นอยู่
แม่น
เราเอากับเพิ่นแล้วแม่น
แม่นอยู่
ก็มีคือกันเนาะ
บ่โดย
คือสาวโสดเนาะที่เราถ่ายทำมาเนาะ ก็มีทางเพิ่นนี่ลมกันฮอดเดือนเดียว
โดย ก็เอากันเนาะ
ไปอยู่นำกัน ผัดว่าทาง
เวลาได้ก็ผิดพลาดเห็นบ่เอื้อยไปสัมภาษณ์เนาะ
อืม
โดย
หลาย
อืม
แม่น
คนก็หลายเป็นเนาะ
แม่น ผิดพลาดมาผัดว่าทางผู้ชายเขาหลิ้นยังบ่พอเนาะ
โดย
แม่นอยู่
เออเขาแบบไปหลิ้นเชย
โดย
ปะให้ลูกให้เมียอยู่เรือนอยู่ชานผู้เดียว ผัดว่าเหงาหงอยแหละ พ่อแม่ปู่ย่าก็บ่มักแหน่นะ แล้วก็เลยเลิกรากันมาซื่อซื่อหั้น
ก็ได้เลิกรากันไป
แม่นโดย
ทันได้ไหว้ทันได้ขอซ้ำก็เสียใจล้าล้าหั้นเดะ
แม่นอยู่ ถ้าเป็นแบบนั้นผิดพลาดไปเราก็มีตำหนิแหละเนาะ เว้าง่ายง่ายซะเนาะล่ะ
โดยแม่น
บางเทื่อจะ อั่น ทางที่ทำอิฐที่น่ะ เขารักมักเจ้าอยู่แม่นบ่ล่ะ เขาเขาอยากได้เราแม่นบ่
แม่นอยู่
พอเรา
แม่นอยู่
แม่น
เป็นของเขาแล้วเขาบ่เขาบ่เอ้อ
เขาก็เบื่อบัดนี้
เขาบ่เฮ็ดตามสัญญาได้เดะ
แม่น
แม่นอยู่
มันบ่มีดอกแบบนั้นน่ะ
หายากเนาะที่ว่าคน
อืม
แม่น
ที่รักเสมอต้นเสมอปลายหั้นนะล่ะ
นั่นแหละแม่น
แม่นแม่น
การที่เราสิเอามาเราก็ต้องเบิ่งคนนั้นดีดีว่า
แม่นต้องเบิ่งแบบเสมอ
แม่น
แม่น
ต้นเสมอปลายบ่เนาะ
โดย แม่น บ่แม่นว่าบางคนก็สิเข้ามาเสนอค่าดองให้ บ่แม่นว่า โอ๊ย เราสิตกลงเอาเนาะ
มีคือกันบ่แบบเขาเจ้าเสนอค่าดองมาน่ะ
บ่แม่นว่าสิ
ก็มี เพราะว่าเราก็บ่ได้ง่ายปานนั้นเนาะ
แม่น
แม่น
บ่แม่นว่าสิมักคนง่ายง่าย
สิว่า
เพราะว่า
แม่นสิมามักเงินปานนั้นแม่นบ่ล่ะ
แม่น
โดย เพราะว่าอีกอย่างเราก็ยังบ่ได้เห็นกันเนาะ เราก็สิตกลงไปเอาก็
แม่นอยู่
หรือว่าเพิ่น
เป็นไปบ่ได้
ในการที่เพิ่นเสนอมานี่คิดว่า เออ คนนี้ข้อยมักผู้นี้ข้อยเสนอเงินมาแล้วเจ้าต้องเอาข้อย เพิ่นต้องเอา
แม่นอยู่ น้องเพิ่นก็
เราก็บ่แม่นเดะเนาะ เราก็ต้อง
น้องเพิ่นก็มีเหตุผลเนาะ
แม่นแม่น
ต้องแม่นรักแท้เท่านั้นจั่งเอาได้เนาะล่ะเนาะ
แม่นกับเราก็เบิ่งในการ
โดยแม่น
ถึงเงินค่าดองสิเป็นล้านบาทน้องเพิ่นบ่มักก็เอาบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง
เราก็
แม่นถ้า
เนาะ
แม่น
คนที่เราบ่มักเราก็บ่เอา
แม่นอยู่นำกันก็บ่มีความสุขว่าซั้นซะ
แม่นอยู่เพราะว่า บ่ได้แม่นว่าเห็นแก่เงินเนาะล่ะเนาะ
โดย แม่
อื ม
แม่นว่าเงินก็แม่นอยู่ดอกซื้อทุกอย่างก็นั่นได้อยู่ดอกแต่ว่าซื้อความรักนี่มันก็บ่ได้เนาะล่ะ
อยู่ไปก็บ่มีความสุขคือกันคันเราบ่ถูกใจ
โดยแม่น
แม่นอยู่
กันก็บ่ติไผได้เลยเนาะเฮ้ย
แม่นอยู่
อืม ย้าล่ะ
แบบ รักแท้เข้าใจกันถึงสิบ่มีเงินมีคำก็ช่วยกันสร้างกันสาก็มีไปเองมันก็มีความสุขแบบนี้เนาะ
โดย
แม่น อะ ทางเราก็สิบ่เว้าหลายยายห่างเนาะ ทางเราก็รบกวนทางน้องเพิ่นก็สมมาพาควร
โดย ให้น้องเพิ่นได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะให้น้องเพิ่นได้พักผ่อนแหน่น้องเพิ่นมาแต่ตลาดเนาะแต่เอื้อยก็สิขอถามหน่อยหนึ่งเอื้อยเห็นหลายมื้อนี่เนาะบ้องหน้าแล้วบ้องดังน้องน่ะเป็นหยังนะ
แม่น แม่น แม่น
อันแบบว่าบีบ บีบสิวแต่กี้แล้วมัน มันขึ้นแบบนี้เลยแดงแดงโดย
โอ้ ถูกเส้นเลือดข้อยคิดว่า
เป็นได้จักมื้อแล้วล่ะเป็นหยังเป็นนี่เป็นตลอดเลยบ่
โอ้เป็น เป็นหลายเดือนแล้ว
อืม
โดยแล้วมันก็
คือเป็นแดงแบบนั้นเลยเนาะเป็น
บ่หายเลย
อืมเนาะ
อืม
โดย
คิดว่าไม้บาดไม้หยังได้เอื้อยว่าไปติดจักจั่นไม้หยาด
บ่
ไม้บาดบ่เนาะเอื้อยก็เลยท้วงเนาะในว่าอั่น FC ว่าสาวนี่เป็นหยังไปยามใดก็คือบ่เซาหั้นนะ
แม่น อ๋อก็สาเหตุก็คือเป็นแบบนี้
แบบว่ามัน มันเป็นบาดแบบนี้เลยเดะ
เป็นบาดเป็นแผลเป็นเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยแม่นเราบีบแล้วหน้าสิ
อืม
เลือดสิกำอยู่ข้างใน
อืม
อืม
แต่ก็คือบ่ได้แม่นแผลเป็นเดะมันเป็นคือแบบเลือดเนาะสาวสาวหมวยเนาะ
โดยแม่น
แม่นๆอา
อืม
ๆ อย่าซะ เราก็สิได้ขอตัวกลับเนาะบัดนี้เนาะ
โดยๆเว้าหลายไปก็แฮ่งยาวแฮ่งยืดเนาะล่ะ
โดย
แม่น
เนาะมีโอกาสหน้าก็ได้มาเล่นกับน้องเพิ่นเรื่อยๆหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่านาน้องเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์เนาะเย็นดีเนาะ
แม่น อุดมสมบูรณ์เออ
โดย
แม่น อา
โดยลาน้องกันเนาะให้เจอที่คนมาฮักแท้สมหวังเนาะน้องเนาะ
รักแท้
โดย
โดยอาสบายดี
โดยสบายด
โดีย
ี
สบายดี
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวเหมยเองก็เข้ามาถ่ายทำทางน้องเอมมี่เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดเรือนฮอดชานเพิ่นเริ่มฮอดไร่ฮอดนาเพิ่นเนาะ ถ้าเราเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ ก่อนอื่นสาวเหมยเองก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ที่ว่าติดตามและรับชมสาวเหมยมาโดยตลอด มาฮอดนี้สาวเหมยเองเนาะก็สิได้โตขอตัวปิดคลิปเมื่อก่อนเนาะ ขอขอบใจ มาฮอดนี้สาวเหมยเองก็ขอปิดคลิปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี。